ถ้ามาแป๊บเดียวนี่ต้องจ่ายกี่บาท
สามร้อย
แป๊บเดียวนะสามร้อยนี่อยู่ได้นานไหมเนี่ย
อยู่ประมาณสิบวิ
โอ้ตายแล้วฮะ สิบวิมาทำอะไรเนี่ยสิบวิ
อ่าแพรรี่ก็ยังไม่ตื่นแล้วสิบวิคืออะไร
สิบวินี่ก็เกินไปนะ
จริง
มีคนบอกว่าเลื่อนผ่านมาตกใจมากถึงกับหยุดดู
ๆเหรอ แต่ส่วนมากก็ให้ห้าร้อยไหนดูมัน
แม่ยืมเงินใครชื่อฤทธิ์เหรอห้าร้อยบาท
นะ นี่คือใคร
ไม่รู้ว่าจะบอก
มึงต้องตื่นก่อน
พี่แพรรี่ช่วยบอกเจ๊จ้อหน่อยยืมเงินฤทธิ์ห้าร้อยแกไม่คืน
นิดไหน
ไม่รู้
นี่ที่ดวงเหรอ ของขวัญจะคูณสามแล้วเนี่ย ไข่พะโล้อะไร อ๋อไข่พะโล้ยังไม่หมดทำให้ยายการหม้อนึง นี่ รสอง
เอาแล้วโดนทวงเงินหน้าไลฟ์มีคนบอก
มันมันมีนิ้วมันก็ทวงไปตีเหลืองมัน
แสดงว่าจริงเหรอติดหนี้เขาห้าร้อยเหรอ
ไม่จริง
อ้าว
ส่งส่งของขวัญให้คุณแม่สี่ดอกนะคะหรือสามดอกขอบคุณนะคะ
ทุกคนขอสี่คนค่ะคะแนนจะคูณ
อีกคนนึงค่ะโอ้ยมันรู้ก็หมายจุดส่งก่อนค่ะหยุดส่งก่อนนะคะ หยุดส่งก่อนค่ะ วุ้แข่งกับแพรรี่นี่คูณสามตลอดแล้วแข่งกับคนอื่นคูณสอง
ทุกคนอีกหนึ่งค่ะอืม มีคนบอกว่าสามีบอกคนที่ไปเอาเงินแม่จ้อสามร้อยต้องมืดแปดด้านขนาดไหน
ส่งของขวัญ
แม่เขาดูถูกแม่มันดูมันดูถูกแม่
เลยนะคะ ให้มันพูดไปเถอะแล้วแต่มัน
มันหาว่าผู้ชายที่ไปหาแม่ต้องมืดแปดด้านน่ะเป็นหนูหนูไม่ยอมนะ
ปล่อยให้ไปช่องนั้นนะ
แม่ด่ามันเลย
อย่าเดี๋ยวช่องระงับค่ะ ด้วยนะคะคุณสาม ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ทุกคนคะแนนคูณสามค่ะส่งให้หน่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ทุกคนขอของขวัญหน่อยคะแนนคูณสาม
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันเดี๋ยวมาค่ะประมาณสามทุ่ม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คนแรกก็แจ้งก็แม่หน่อยนะคะ
แสดงว่าไอ้หลามมันก็ต้องมืดแปดด้านเหรอ
ชีวิตของเขาเขาจะมืดหรือไม่มืดไม่เกี่ยวกับพ่อมันนะในฝึกนะ เอาไอ้หลามมาดวงตาพ่อมึงมามืดเหรอ มึงไม่ตื่นเลยนะพวกมึงก็สารแน
ว่าแรงมาก
บ้าคนอื่นเขาดีดีพวกมึง
อืมแม่มันเป็นคนเม้นนะหนูไม่รู้หนูไม่ได้เม้นนะ
ก็ด่ามันเนี่ย
มีคนเม้นอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณของหวานนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เสือป้ายครับมีคนบอกว่าเด็กมันคนเด็กมันคงอับจนหนทางจริงๆแล้วแหละ
ชีวิตเขาไม่เกี่ยวกับพ่อมึงเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อมึงหมดหนทางก็ไม่มีโอกาสมาหากูค่ะ พ่อแก่แล้วค่ะ โอ้ยชายต้องหา ก็ไม่อ่านมันหรอก แล้วขอบคุณน้าของขวัญนะคะ
เจ๊ขอดูฟันหน่อยได้ไหม เอาออกแล้วใช่ไหม
ยัง
อ้าว แล้วไหนว่าจะไปถอนเนี่ย
วันนี้ก็เตรียมทำพะลงพะโล้เจกันก็สิ ทั้งวันเลยทำบ้านทำความสะอาดบ้านทั้งวันเลยวันนี้
เดี๋ยวนี้สบายแล้วเนาะแขกมาหาก็เปิดแอร์ฉ่ำเนาะ
ใช่เราก็ต้อง ดูแลเขาสิ
มีคนบอกว่าใครเขาจะกล้ากิน อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์ก็แชร์หน่อยนะคะ
เนี่ยก็บอกว่า พี่พี่แกไม่คืนแกไม่คืนเงินหนูจริงๆคนชื่อฤทธิ์อ่ะ
มันลงหลุมเลยนะพวกผี
แม่ก็ใช้ก็ไปถึงแค่ห้าร้อย
มึงก็มาเม้นช่องนี้สิ
แม่ยืมเขาไปทำอะไรอะห้าร้อยอะ
มันจะยืมกล้าทำกล้ารับอยู่แล้ว
มีคนบอกว่ากินหรือตายกินหรือคายก็เป็นตายเท่ากัน ก็โลแม่อะมีคนบอกเนี่ยจะกินหรือจะคายก็เป็นตายเท่ากัน
แมวมันเคยเห็นแม่มันกินนะสิ
เปิดแอร์ฉ่ำพอค่าไฟมาให้ เอฟ ซี ช่วย
ที่กูรวยค่ะมันต้องเป็นของ
จ่ายไปบ้างยังจากค่าไฟอ่ะ
โอ้ยเพิ่งเพิ่งติดแอร์ได้สิบห้าวันเอง
ยังมารอดูว่าเดือนนี้จะเท่าไหร่
ประมาณสี่ห้าพัน
อืม
รดน้ำในสวนด้วย ยี่เหลิมก็รดตำลึงทั้งทุกวัน
เปิดแอร์ซะเย็นเลยกลัวศพเน่าเหรอ
เห็นเนาะ
มันมีคนคอมเมนต์น่ะหนูก็อ่านตามคอมเมนต์น่ะ
รุ่นกูนี่เปิดแอร์เน่าอยู่แล้วกับกูต้องรุ่นกูต้องใส่ลม
แม่กลัวศพตัวเองเน่าเหรอแม่เปิดแอร์เย็นนะมีคนถาม
ใส่ลมเย็นค่ะรุ่นกูเนี่ย
อืม
แอร์ช่วยไม่ได้ค่ะ มาเที่ยวภาคใต้ครับทั้งสองคนฝนตกชุ่มฉ่ำมาก กลับมาแล้วแชร์หน่อยนะคะ
อืม มีคนบอกว่า มีงานเยอะเหรอ อะไรวะ ค่าไฟเยอะขนาดนั้น แม่บอกที่มันกำลังว่าแม่ว่าไม่มีงานทำแต่ว่าเปิดแอร์ฉ่ำมันว่า
ยังไง
ก็มันจะบอกแม่ว่าแม่ไม่ทำงานแต่แม่แม่เปิดแอร์แอร์เย็นฉ่ำอ่ะ
กูจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ชีวิตกูค่ะ กูไม่ได้ขอเงินพ่อมึงมาจ่ายค่าไฟอย่าเสือก ขอขวัญคุณสามนะคะ
มงกุฎเหมือนนางฟ้าแต่หน้าเหมือนนางไม้
เหรอ แล้วแต่ดวงตามึงเลยค่ะ ถามนะเก่งนะหล่อนนะนะ ไม่ใช่หล่อนเต้นๆนะ
ไม่ใช่ก็ขำคอมเมนต์ไงมันคิดได้ยังไง มงกุฎเหมือนนางฟ้าแต่หน้าเหมือนนางไม้
แต่เมนไปทัวร์ก่อนนะเนี่ยให้มันเม้นให้มันขำ
เออ
ไม่ดอกค่ะของของความไม่ดอกนะคะ
มีคนบอกว่าเลิกติดตามและด่าเขามั่วไปหมด
ของมึงชีวิตมึงไม่เกี่ยวกับกูค่ะ เรื่องของมึงเลยค่ะ
มีคนบอกว่าจิตใจเหมือนสตรีแต่ร่างกายเหมือนนายจันหนวดเขี้ยว
เหรอ เหรอแล้วแต่มึงคิดค่ะ จะใส่ ส่งของขวัญให้คุณสามนะคะขอบคุณค่ะของขวัญคุณสามค่ะ
มึงก็ยังไปพูดนะมึงก็ยังเปรียบเปรยนะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะชัดใสนั่นแค่ค่ะโอ้ยมันมีชีวิตมันมีสิทธิ์เม้นหมดแล้วให้มันเม้นได้เหอะเม้นให้นิ้วล็อกค่ะ คอมเมนต์ทำอะไร กูไม่ได้ค่ะ ชัดใส่ I don't care ค่ะ I don't care โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ชัดใส่ค่ะ I don't care
แล้วจ่ายทำไมอ่ะ
ฮะ มันเม้นไปมันอยากเม้นมันมีชีวิตสวัสดีจ้าลูกสาวแม่ นะ มันมีสิทธิ์เม้นมันมีชีวิตเดี๋ยวมันไม่มี ไม่มีชีวิตมันก็ไม่มีสิทธิ์เม้นมันเม้นไปค่ะ มาที่สบายใจมึงเดี๋ยวมันก็เลิกลามันก็เมื่อย ก็ใส่ และขอบคุณทุกสาวนะคะขอบคุณ เอฟ ซี คุณแม่ทุกคนนะคะที่ให้ของฝากคุณแม่ ขอบคุณค่ะ อย่าคิดเยอะ ในชีวิตอย่าคิดเยอะช่วยคุณแม่ และขอบคุณค่ะ
ปางนอนหรือปางตายพี่จะตังถาม
ตาเขามันก็จะตื่น
แม่คิดว่าพี่สตังมีโอกาสจะเจอรักแท้ไหม
เจอค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์
เจอหรือไม่เจอ
เจอค่ะ
อ่ะแล้วทำไมมัน
คือรักตัวเองค่ะ
ฮะ
รักตัวเองคือรักแท้ค่ะ
แล้วจับผู้ชายล่ะ
มันไม่มีรักแท้แล้วค่ะนอกจากรักตัวเอง
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวก็จากเดี๋ยวก็จากกัน รักตัวเองไม่ไม่เจ็บปวดค่ะ มาวันนี้นะคะคือการมาวันนี้ แล้วขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณค่ะ กินทั้งวันเนาะ
มีคนบอกว่า ช่วงสนทนากับจ่าฝูง
รวมทั้งพ่อมันด้วยหรือเปล่า
มันหมายความว่าไงวะช่วงสนทนากับจ่าฝูง
จ่าฝูงก็ไม่รู้มันอ่ะมันก็เป็นพวกสัตว์เดรัจฉานนะพวกจ่าฝูงอ่ะมันต้องแชร์ให้พ่อมันดูด้วย มันเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
มันว่าแม่เป็นลิงเหรอ
เออลิงมันเป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะ มันว่าเราเป็นสัตว์เดรัจฉานแสดงพ่อมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยค่ะ
ทำไมต้องว่าแม่จ้อเป็นลิงล่ะแกเหมือนลิงตรงไหน
มึงว่ากูเป็นสัตว์เดรัจฉานและพ่อมึงเป็นอะไรคะ อันดับแรกมึงต้องตื่นก่อน มึงว่าพ่อตัวเองด้วยเหรอ
มีคนบอกว่าแม่คือ เอ ที เอ็ม ของวัยรุ่นซอกกาว
อะไรก็กาวคือ
อืม
อ๋อเจ๊กันมาคืนนี้
คืนเงินเขาหรือยัง
กูจะคืนหรือไม่คืนไม่เกี่ยวกับมึงเลย
คนที่ใช้ชื่อว่าอาจารย์แมนถามว่า ยืมเงินที่คืนเขามาเอ้ยอะไรวะคืนเงินที่ยืมเขามาหรือยัง
กูไม่คืนมีอะไรหรือเปล่าล่ะ
อืม
กูไม่ได้ยืมเงินพ่อมึงค่ะ ยืมเงินพ่อมึงก่อนค่ะ
แม่อย่าไปใส่อารมณ์กับ เอฟ ซี สิ
เอฟซีผีไม่เอาค่ะมาช่องกูหน่อย กูเห็นมาตามติดชีวิตกูตลอดเลยเนี่ย กูจับลงหลุมหมดค่ะ
อืม เอาเงินที่ให้ผู้ชายไปคืนเจ้าหนี้ด้วย
กูไม่คืนมีอะไรหรือเปล่าล่ะ
เออเชิดอ่ะเชิด เชิดใส่ อืม
ไม่มีการมิดมิดพ่อมึงเหรอ มาเสนอนางหน้าเนี่ยมิดเนี่ยมาเต้มาใกล้ๆตีนมีแต่เตะเสียทรง ตาให้เสียทรงเลย ตามหา มีใกล้ๆตีนเนี่ย
เป็นมิตรกับทุกคนที่คบหา
ลงหลุมที่สาวอีผีนี่ เสนอนางหน้า แล้วก็ขวัญคุณสามนะคะขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่ขายแอร์ใช้หนี้คนอื่น มึงจะไปยุ่งอะไรกับเรื่องของเขา เรื่องของแม่เขามึงจะไปยุ่งอะไรกับเขา
นี่นี่มันหนักหัวบุปการีโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ โคตรพ่อโคตรแม่มึงเป็นสัมภเวสีหรือสัตว์เดรัจฉานถ้าเสือกเรื่องคนอื่นเขาอะ ชิงอะไรมาเกิดโคตรพ่อโคตรแม่มึงนะคะชิงอะไรมาเกิด ชิงสัมภเวสีหรือชิงหมามาเกิดคะ ชิงอะไรมาเกิดคะ มาเสนอนั่งหน้าเสือกเรื่องกูเนี่ย
เรื่องมาก เขาอุตส่าห์เสนอทางออกให้แม่นะ
เขาเสนอทางออกค่ะ ไม่ต้องมาเสือกชีวิตกูค่ะ ของขวัญคุณสามนะคะขอบคุณค่ะ เสนอนางหน้าเสือก
โยนบอกว่า มีเงินต้มพะโล้แต่ไม่มีเงินใช้หนี้
ชีวิตกูค่ะไม่เกี่ยวกับพ่อมึงค่ะ เกี่ยวกับพ่อมึงค่ะไม่ใช่ กูไม่ได้เป็นหนี้พ่อมึงค่ะ
โง่เลยมาก
ขอบคุณค่ะส่งของขวัญคุณแม่ได้นะคะลูกสาวบุญสามไม่อ่านแล้วไม่ฟังเสียงของ
ออกทางออกลูกผู้ชาย
ขอบ
น่าจะไปต่อยมวยใช้หนี้นะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณสามโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณขวัญขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ ทุกคนขอของขวัญบ้าง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนขอขวัญคูณสามส่งให้หน่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอนเหมือนแลมโบ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่